adpok พามาดูคอมตู้ปลารุ่นใหม่แต่งเต็มขาว clean จับคู่กับชุดระบายความร้อนด้วยน้ำมีหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าคอมเครื่องนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้วก็ใช้สเปคคอมมากันบ้างนี่ adpok ก็เอามาถ่ายรูปถ่ายลง TikTok ส่งให้ลูกค้านะครับนี่อัพคอมสวยๆลงช่องให้เลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของภายในกันครับว้าเป็นไงภายในครับบอกเลยว่าอย่างสวยนะ CPU ใช้เป็น i5-1240 นะครับเครื่องนี้ลูกค้าเอาไปต่อหน้าจอหลายหน้าจอแล้วก็เอาไป stream ด้วยนะครับก็ใช้ CPU ที่มี iGPU ก็ได้นะครับก็ช่วยให้เราทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับจับคู่กับสายไฟวิ่ง RGB เหมือนเดิมนะครับทั้งสายไฟเลี้ยงตัวเมนบอร์ดแล้วก็สายไฟเลี้ยงการ์ดจอทำให้คอมตู้ปลาเครื่องนี้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเลยในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมเป็นแรม 32 กิกนะครับช่วยให้เราเปิดทำงานหลายอย่างเปิดโปรแกรมหลายโปรแกรมพร้อมๆกันได้อย่างลื่นไหลโดยที่เครื่องไม่ช้าไม่ค้าง ในส่วนของ M2 นะผมความจุ 512 กิกนะครับก็เก็บไฟล์เยอะอ่านเขียนไฟล์ไวมากๆ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอผมเป็น RTX 4060 ตัวสีขาวนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นการ์ดจอสุดคุ้มเลยนะครับเล่นเกมปรับสุดความละเอียด Full HD เนี่ยได้ลื่นหลายเกมเลยนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่ช่วยทำให้ frame rate สูงมากยิ่งขึ้น การ์ดจอตัวนี้นะครับมีพัดลมระบายความร้อน 2 ตัว แล้วก็มีไฟ RGB ที่ตัวพัดลมอีกด้วย ต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเป็นเมนบอร์ด B70M A Wi-Fi นะครับและ Wi-Fi และ Bluetooth ได้ในตัว sink ระบายความร้อน CPU ขนาดใหญ่นะครับเมนบอร์ดตัวนี้รองรับการอัปเกรด CPU Intel Gen 4 ในอนาคตอีกด้วย และยังสามารถอัปเกรด SSD M.2 ได้อีก 1 สล็อต ต่อมาในส่วนของชุดน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้ำมีหน้าจอนะครับ สามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนวิดีโอได้นะครับ เป็นชุดน้ำตัวสุดคุ้มเลยนะครับ ชุดน้ำ3ตอนตัวนี้ ในส่วนของพอร์ต USB นะผมมีมาให้ถึง 3 พอร์ตเลยนะครับ 2.0 2 หัว 3.0 1 หัวนะครับ ที่ปรับไฟปุ่มรีเซ็ตปุ่มเปิดเครื่องมีมาให้ครบ ในส่วนของ power supply ผมติดตั้งไว้ด้านหลังเคสตัวนี้นะครับ เป็น power supply 600 วัตต์ แล้วก็ถ้าเราใส่ SSD หรือว่า hard disk ก็ต้องเอาไปใส่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของงานเก็บสายนะผมก็เก็บสายให้อย่างเรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นกล่องอุปกรณ์นะครับนี่ของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่ง สำหรับใครที่สนใจสำหรับคอมตู้ปลานะครับ ดูรายละเอียดที่หน้าช่องได้เลยนะครับลงวิดีโอลงเกมให้พร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ อยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดนะครับ อยากได้คอมตู้ปลาสวยๆงบประมาณแนะนำ40,000 บวกลบนะครับ หรือว่ากดงบต่ำๆสุดๆเนี่ยก็ได้ประมาณสัก 35,000นะครับ สเปคก็จะลดหลั่นลงมาเนาะ หรือใครที่อยากได้คอมเน้นสเปคคอมเน้นใช้งานนะครับ ไม่ได้เน้นสวย adpok ก็มี รวมไปถึงโน้ตบุ๊ก adpok ก็มีนะครับ อยากได้แบบไหนขอให้บอกขอให้มาปรึกษากันนะครับ มีบริการหลังการขายปรึกษาได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า adpok จะทิ้งลูกค้าไหมนะครับ ดูแลตลอดไปนะครับ ทักมาปรึกษาได้ตลอดเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้ adpok ขอตัว เตรียมตัวไปส่งของให้ลูกค้าก่อน ถ้าใครสนใจก็ทักแชทหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับ สวัสดีครับไปเดี๋ยวเราจะมาดูรูปสวยๆของคอมตู้ปลาเครื่องนี้กันเลยครับ